ออกแม่แม่คนไทยดู
โยหันละเป็นพระเอกโยหันละ
เออ ได้
สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูเทรลเลอร์ครับผม UD นะครับผมต้นทุนไม่แพงครับคันนี้ ถามเจ้าของกันเลยครับถ้าได้
33ครับ
330,000ตั้งเอาไว้330,000นะครับผม
ต่อรองได้
นะครับไปสตาร์ทเห็นไหม
ไปสตาร์ทดู
พ้นละสตาร์ท ให้ฟังเสียงเครื่องครับผมเป็นรถสองเพลานะครับคันนี้ KC เดี๋ยวเบื้องเหลี่ยมนะ เดี๋ยวไอเอาตะเหลี่ยมเอาเนี่ยไปเอวนะ นี่นะครับ ซื้อขายแบบโยนเล่มนะครับขายถูกคันนี้ หนองบัวลำพูป้ายทะเบียนหนองบัวลำพู นะครับ สองเพลา แท็กซี่ก็โอเคอยู่นะแต่เครื่องเป็นเครื่อง V8 นะครับ ใครต้องการหาเทรลเลอร์ต้นทุนต่ำๆนะครับได้เลยดูไฟเนี่ยผู้ใดมีไฟ หาเทรลเลอร์ต้นทุน ไม่แรงครับ แท็กซี่ดีอยู่นะครับ เครื่องก็มีเยิ้มอยู่แต่ว่าเครื่องแรง เขาใช้นี่เขาใช้แบกคันนี้อยู่ เขาใช้แบกคันนี้อยู่ครับนี่ เพิ่งจะออกมาได้เดือนเดียว ดูซาน นี่ครับ แบกดูซานครับ เป็นนิสสันนะครับตัวนี้หจก.รุ่งเรืองเจริญทรัพย์เทรดดิ้ง ผู้ใดเป็นผู้ขับรถคันนี้เนี่ยเอาเส้นเหลือคันนี้
ผม
ป้ามาคือกันกับรถคันเนี่ย <laughs> ว่ารอแต่โคบเลย ว่าเขากันมาเรียกกันขึ้นไปนั่งทั้งบ่อไปเนาะ คือกันมาครับ เอาดับเครื่องมาซะ เครื่องดีครับอยู่เบิ้ลเนี่ยฟังยาบาทเนี่ยนะ เอา เบิ้ลจัดยาบาทดู พอ ดับเครื่องเลย อันนี้เสียงลมตัดนะครับ นี่ ตัวตัดอยู่ตรงนี้ ตัวตัดสมัยเก่า
ถังก็มีมาพี่ท็อป
ใช่ครับแมนเห็นอยู่ครับ
หมด
ป๊าดกองอากาศมาสอนแต่ว่ามันกว้างเขาว่ามันกว้างเขาวัด
โอ้โห
ป๊า
ว่างครับอากาศดูดแห้งแห้ง
ด เป็นตัว
รับน้องโม
ใหญ่สุดๆเลยใหญ่มาก
ที่สวยครับ ที่สวยอยู่
เคซีสวยนะครับ FC ผมมาค่ำไปหน่อย สองเผานะครับนี่ราคาเนี่ยสองเผาเด้อนี่ นี่ครับ
ยิงแล้วดีเลย
เผาอยู่ดีเลย ใครที่ชอบลดต้นทุนต่ำๆแล้วก็เอาไว้แบกอยู่ใน เขาเรียกว่าอยู่ในโคกในป่าไม่ค่อยได้เข้าในเมืองครับนี่ครับ ทอทหารอดทนของแท้เลยคันนี้ ใส่ได้ดีนะสองเผาเนาะ
ได้ครับยิงแล้วดี
หางนี่หึกบึกบึนมากครับ สอดด้วย ซีรางหก กระดูกนี่น่าจะเป็นหน้าแปดนี่หน้าเจ็ดหน้าแปดกระดูก ใหญ่มาก กระดูก
เนี่ยลูกนาผมชอบลูกนาพี่ท็อป
ไหนครับ
มันใหญ่ไหมลูกนามัน
อ๋อไอตัว DL มัน
ครับ ครับ
ตอนรถคันนี้ไหมว่ารถทหารมา
แต่พี่ขึ้นไปทางบนน่ะส่องได้เลย
ครับ ใครเนี่ยมีคนโทรมาแต่ผมจำเบอร์ไม่ได้หาเทรลเลอร์นี่แหละ ไม่ต้องการทุนสูง เอาแบบที่ มีใครวะไม่มีทะเบียนก็ได้นะขอแค่ทุนต่ำๆ ผมว่าคันนี้เหมาะที่สุดแล้วนี่ แต่ว่าของพี่เขามีทะเบียนนะแต่ว่า ต้องบอกตรงๆว่ายังไม่ลงเล่มเนาะ
ครับยังไม่ลงเล่ม
เครื่องยังไม่ลงเล่ม
335แรง
เครื่อง335แรงแต่ว่าในเล่มมันแค่200กว่าแรง นะครับเป็น6สูบอันนี้แต่นี่เป็น8สูบ นะใช้ได้ดีๆนี่แหละ รถใช้งานดีๆเลยนะครับเพราะว่าแบกดูซาน200ก็คือวิ่งงานตรงนี้500เที่ยวไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง1,000เที่ยว มีงานรออยู่ 3,000 เที่ยว
2,000 กว่าครับเกือบ 3,000
2,000 กว่าเที่ยวนี่ก็เพิ่งไปถอยรถคันนี้มาใหม่ๆสดๆวันนี้เลย
หรือสด
จากอู่แสนสุขาเพี้ยนครับคันนี้ นี่ พอดีแกผ่านหน้าบ้านผม แกก็เลยบอกให้ผมมาดูรถ นะครับแกไปเอารถมาวันนี้ ผมก็เลยตามแกมาดูรถนะครับ โอ้ หึกบึกบึนมาก เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนิดนึง เหยียบผิดชีวิตเปลี่ยนตัวนี้
ไอ้เดี๋ยวมันใครไม่แรง
ขึ้นหม้อนี่แห้งมาขนาดเลยวะที
ครับ
เหยียบคันเร่งนะครับปล่อยกัน
ถ้าซื้อคันนี้ก็แถมหมดแล้วเนี่ยเตาแก๊สแถมถ้วยแถมชามแถมถังน้ำแถมทุกอย่าง ตามสภาพแม่ซื้อตามสภาพแม่ ได้วัตถุอย่างนี่นี่
งั้นครับ ตำรวจมาจับ
เอามันเป็นรถของเงินพวกที่ไปหาขุดกรมชลประทานดิ
ครับผม
อ๋อ
แล่นไปโลกครับตำรวจผมไม่จับคันนี้
เพราะว่ามีไป
ครับ ว่าประเทศไทยผมไม่จับตั้งด่านก็ยังไม่เห็นเนาะ
หน่วย
ตั้งด่านผมแบกไปหันหลังให้ผมเซ้ยเลยเห็นไป
พุทธังบังตาได้นี่
ครับครับบังอีหลีได้ผลอีหลี
เดี๋ยวผมจะให้ดูฝั่งนี้ <coughs> นิดนึง
แต่ว่าจะแก้สติ๊กเกอร์ออก
<laughs> เสียดายอยู่เสียดายว่ามาตอนค่ำแต่ว่าดีนะที่มีไฟ นี่ครับเพาใช้ได้หมดนะครับโบกี้ก็ยังไม่เบียดเคสซีนะ เดี๋ยวให้ดู
ยังเพราะว่ามัน บลันนะ
โบกี้ก็ นี่ครับไม่เบียดครับโบกี้ นี่ดูตรงนี้เลยไม่เบียดนะครับ สลักยังดีสลักเพาโบกี้ยังดีครับ ถ้าเป็นยี่ห้อยูดีนี่สลักสุดยอดอยู่แล้วครับใหญ่ เคสซีก็ โอเคนะใช้ได้อีกนาน อันนี้ผมให้ดูนี่คือสำหรับเถ้าแก่ที่ต้นทุนยังไม่เยอะนะครับ พี่แก เขาอยากจะเปลี่ยนเพราะว่าทำงานที่นี่แล้วอาจจะข้ามไปทำงานอีกจังหวัดหนึ่งอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะได้เทรลเลอร์ที่มันทำเวลาได้ นะครับก็คือโตขึ้นมาก็ต้องมีการสลับเปลี่ยนนะครับเพื่อ ได้อันนี้มาใหม่เลยดูซาน โอ้ มีงานรออยู่ตั้ง 2,000 เที่ยวอ่ะสุดยอดไหมล่ะ นี่ครับทรงหาง 320,000ต่อรอง ต่อรองได้หลายไว้ ว่าถือใจต่อได้บักหลายเล่นมา
โอ้ถึกใจมาคุยแล้วครับ
เถ่าแก่ใจแง่คักเสียเขียวๆนี่
ก็ถึกใจกับรถให้เต็มที่หมดละ
สุดยอดไปเลยเถ่าแก่ ใจใหญ่มาก เพิ่นออกรถมาปืดเดียวเลยทั้งฟอร์จูเนอร์ป้ายแดงทั้งอะไรเต็มไปหมด เถ่าแก่ไอโรงงานทุเรียนครับผม โรงงานอยู่จันทน์นี่เนาะ พี่แกมีโรงงานอยู่ที่จันทบุรี นี่ครับในรถก็พอดูได้ครับผม
ครับดีเป็นรถใช้ได้อยู่ปกติ
เป็นแปลงเป็นเกียร์สายแล้วนะครับ
เกียร์เขาง่าย
เกียร์สาย 6 เกียร์เตะ
จัดเลยครับผมผมเคยขับ
ใส่โซเฟอร์
โซเฟอร์จะเกียร์เนี่ย
รถจะเกียร์นี่
โซเฟอร์ นี่จะเกียร์รถจะเกียร์
โอ้คันบอกว่าบ่ฮู้นี่บันเทิงเลยดิเนี่ย
โซเฟอร์รถจะเกียร์หาเกียร์ครับ
อ๋อรถ5 เกียร์ ถ้าบอกว่าบ่ฮู้ครับนี่บันเทิงเลยมันเถอะแสดงว่าขี่บ่ทันได้ครบอยู่ <laughs> แม่นบ่นี่เขาครบเบิดแล้วมันบ่5 เกียร์นี่
แม่นครับ
5 เกียร์ โอ้ รถรุ่นเก่ารุ่นเก่านี่5 เกียร์เครื่อง V8
จุดนู่นก็ต้องเหยียบคันเร่ง
เกียร์เขาง่ายตัว
ครับเข้าง่าย
ขึ้นเนินนี่ผิวปากเลย
ว้ายแกสองขึ้น พวกมันเขาหมดแล้ว
บ้า
<laughs>
เปิดแล้ว แต่ว่าดีจริงๆนะฟังจากเสียงสตาร์ทไปสตาร์ทช่วยจะบาทนะติดไงปะจืดๆมึงจะบาทนะเมียไผเมียมันคือคนมาแหละ
อืม ง่ายอยู่ครับ
โอ้ยง่ายครับ ใครจะสนใจมาโหลดมาต่อกันนางงาม
เนาะขัน
ครับผมมาโหลด
เอาเดี๋ยวเอาเบอร์โทรไว้เนี่ยเดี๋ยว เนี่ย โอ้ยเดินหอบไหม
ไม่ต้องห่วงนะ
เนี่ยเขาจะเงิน V8
แม่นครับ
ครับเนี่ยวิ่งแบบเนี่ย
นี่นะ V8 แท้
นี่แกคือเฮ็ดคอไหมครับเฮ็ดคอไหมนี่ซ้อมขาดเฮ็ดคอไหมนี่สุดยอดครับ
รถคันนี้เสียงเครื่องดีนะ เราต้องไปเก็บนิดหน่อยเก็บซึมนิดนึง ดับเครื่องได้เลยครับโชเฟอร์ครับ โชเฟอร์กับรถเนี่ยพูดได้เถากันเนี่ย
มันมาทางมาอยู่เบื้องหน้าตาเขาซื้อสีกันแล้ว
<laughs> ต้องมันต้องหาหมองเสียกดึงดับสิ
มันมีตกดึงอยู่ครับเขาจะ
อ๋อไม่ต้องดึง
ไปแล้ว
โชเฟอร์เนี่ยว่ามัน ถ้ามันขายรถคันนั้นหรือขายรถคันนี้ไปเอาคันนั้นมันจะคือว่าโชเฟอร์พูดนี่ไหม
โอ้ย
<laughs> ว่ายดิ
สายถอน
โอเคครับผมเอาเบอร์โทรได้เบอร์ยัง
098ครับ
098
859
859
3659ครับ เจลุง
3659
ครับผม
เจลุงสั่งลุย
เจลุง ครับผม
เจลุงสั่งลุยนะครับ
สั่งลุยครับ
โทรมาได้เลยเจลุงนะครับผม
เจลุงสั่งลุยครับ098 859 3659ครับ
ตรงที่เราอยู่นี่ ตรงที่หมู่บ้านอยู่นี่คืออำเภอเพ็ญ
อำเภอเพ็ญบ้านศรีบุญเรือง
บ้านศรีบุญเรือง
ตำบลนาผู้
ตำบลนาผู้ไม่ใช่นาโพนะนาผู้
นาผู้
นะครับนาผู้ถ้านาโพนี่อยู่บุรีรัมย์อันนี้นาผู้
จังหวัดอุดรธานี
บ้านศรีบุญเรืองตำบลนาผู้อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดร นะครับมาดูได้เลย
มาดูได้เลย
ผมว่าเผลอๆน่าจะมีเท่าแก่แถวนี้แหละสนใจหาอยู่แต่ว่ามันอยู่ใกล้กันเกิน ก็เลย
มองครับ
มองข้ามอยู่ใกล้กันเกิน เพราะว่ารถไม่ค่อยได้ออกไปจอดข้างนอกอยู่แต่ในป่าอย่างเดียว
ครับอยู่ในป่า อยู่ในนี้แหละนี่ ออกมาเดือนนึงยังไม่ได้จอดเลยจอดแค่เลือกตั้งเลยนะ
นี่ครับดูซานใหม่ๆเลยมีลายแยกด้วยเจ้าบาทไอ้นี่
ตามปัญหาครับ
ป๊าด เงิน3.5 ล้านเงินสดเลยนะ
ครับผม
นี่ก็เงินสดดินี่เงินสดดินี่
ครับ800,000 อันนี้ก็สดครับ 600,000
แล้วอันนี้เงินสด600,000
แสนครับอีกคันหนึ่ง320,000ไปซ่อมอยู่
อีกคันหนึ่ง 320,000ไป
ไปซ่อมเกียร์
ซ่อมเกียร์แล้วก็ยังมี
อันนี้ 350,000
ฮีโน่ป้ายแดงมาอีก2 คัน3 ล้านกว่าดิ
ครับ
คันละ1.9 ล้าน
คันละ1.9 ล้านครับ
ไม่ เดี๋ยวก็จะมีบุญชูที่มาจอดนี่
แต่บุญชูครับ
เจ้าบุญชูจะมาอยู่นี่แหละ
ชูต่อไป
นี่เดี๋ยวคนขับจะบุญชู
ครับผม
บ่ผสมบ่
มันสิบ่ได้ผูกไทยซะติบัดนี้
ใส่คัดสู้เลยเนี่ย
เออ พูดแล้ว
คัดเกือบพร้อมเลยเตี้ย
เดี๋ยวติดต่อกันมาได้ครับเจ๊ลุงครับผมเจ๊ลุง
ครับ สั่งลุย
สั่งลุยนะครับโทรมาได้เลย โอ้ คันนี้นี่เอามาจากหนองบัวลำพูนป่ะ
ครับ
เฒ่าแก่เพิ่นมีแมคโครหลายตัว
เกมีโค20 กว่าตัวแล้ว
ว้าดนี่จะเบิ่งเด้อเพิ่นสิมี FC ที่ฮู้จักรถคันนี้ดินี่
มี
ต้องมีแท้ล่ะ
ครับ
เนี่ยอันเนี้ยดูเอาไว้ทุกคน
มีแน่นอน
เดี๋ยวถ้ารูปหน้าปกไว้ก่อน เราจะเอาไปลง นี่นะครับติดต่อมาได้เลยครับเจลุงขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าข่อยสิเมียบ้านจังไดหาทางออกบ่พอเด้
ไปอุดรนั่นนะครับ
บ่แม่นมาจากทางไอ้มาแม่นบ่หายแม่นบ่
ไปตรงไปนี่ออกใกล้ๆ
แล้ว GPS มันก็พามุดตลาดบ้านเอียงอยู่ข้างโรงเรียนตลาดใหญ่ๆเออ
ตลาดน้ำพุ ก็ไปเขาคุณเนาะ
อันนั้นมันเป็นเส้นลักครับเส้นลักของมาบ้านนี่
โอ้นั่นเส้น
เส้นน้ำพุครับของมาบ้านมันเป็นเส้นลัก
เป็นทางคนจีนน่ะนะ
ครับ
อ๋อ
พี่ครับ GPS ไปอุดร
โอ้ต้องเฮาต้องจับ GPS ไปอุดร
ครับจังหวัดอุดร
โต